เกินนี้นะ แต่วันนี้พิเศษหน่อยคือตัวใหญ่ วันนี้ตัวใหญ่กว่าทุกวันนะ ลอยเต็มเลยค่ะทุกคน เยอะนะคะ ปลาหมอคางดำที่คลองบางมดค่ะ ขอบคุณนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้แตนกรรณิกาพาเลาะด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์เลยค่ะ แชร์ไปให้เพื่อนๆเห็นนะคะ ว่าปลาหมอคางดำที่คลองบางมดเยอะนะคะ กดแชร์ได้เลยจ้า สวัสดีค่ะ น้องตูนนะคะ สวัสดีน้องตูนจ้า ตื่นเช้าจังเลย นอนดึกตื่นเช้านะเนี่ย กดไลค์กดแชร์ให้พี่ด้วย เดี๋ยวน้องตูนบอกไม่อะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะเพื่อนๆ <coughs> พี่จะไม่อ่านคำนี้นะกฤษดา พี่จะไม่อ่านนะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณกำลังใจจ้า <coughs> ตอนเช้าๆก็จะเป็นอย่างนี้แหละทุกคน เสียงจะแหบ เพราะว่าอากาศมันก็เย็นด้วยนะ อยู่ริมคลองเนี่ย ลมพัดมานี่หนาวเลยนะ ขอบคุณค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะทุกคน ขอบคุณค่ะอากิ ขอบคุณค่ะ อากิกระทักกิดด้านะคะ ขอบคุณหนึ่งเลิฟค่ะ ขอบคุณมากๆ ขอให้ร่ำให้รวยนะคะ มีเงินมีทองใช้เยอะๆนะคะ เฮงเฮงรวยๆนะคะ วันนี้วันหวยออกนะคะ ทุกคน ใครกดเลิฟขอให้ถูกหวยรวยเบอร์นะคะ เยอะมากแล้วก็เห็นชัดด้วยนะคะ ปลาหมอคางดำที่คลองบางมดค่ะ <coughs> เขาจะมากันเป็นกลุ่ม เป็นฝูง ฝูงปลาเนาะเขาเรียกฝูงปลา เขามากันเป็นฝูงเป็นกลุ่ม ลอยเต็มเลยค่ะทุกคน
เอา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 
เนี่ยปลาเดือดนะคะ
ไปแล้วไปแล้ว
<coughs> นั่นแหละ เดี๋ยวเขาก็โผล่มา เขาเป็นปลาที่แบบ ระวังมาก ขนาดรถวิ่งอยู่ข้างบนน่ะ ปลาอยู่ในคลองเขาหลบ คือเขาระวังตัวมาก เขากลัวอันตรายเนาะ <coughs> ขอบคุณกำลังใจนะคะ โอ้110ขอบคุณแต่ยังมีเลิฟเดียวนะ กดไลค์กดแชร์ให้แตนกรรณิกาพาเลาะด้วยนะคะเพื่อนๆ กดแชร์วนไปเลยจ้า ปลาหมอคางดำที่คลองบางมดนะคะ <coughs> พี่แมวกลุ่มนั้นเยอะเลยอ่ะนู่นนะ มองแต่ไกลๆนะใกล้ๆก็มีนะ